รู้ไหม แค่ดมหรือว่าจิบชาสมุนไพรชนิดหนึ่งก็จะทำให้สมอง bright ขึ้น นั่นก็คือ โรสแมรี่ โรสแมรี่ช่วยสุขภาพดีได้หลายทางเลย เพราะว่ามันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่น carnosic acid rosmarinic acid มันจะช่วยลดการอักเสบ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยังดีต่อตับหัวใจ แล้วก็สมองอีกด้วย หรือแค่สูดดมกลิ่นน้ำมันโรสแมรี่เข้าไป มันก็อาจจะช่วยให้เราความจำดีขึ้น แถมยังผ่อนคลาย ลดฮอร์โมนความเครียด แล้วก็เพิ่มคุณภาพการนอนได้ด้วย และมีการทดลองในหลอดทดลองว่าสารต้านอนุมูลอิสระในโรสแมรี่มันยังมีประสิทธิภาพในการชะลอการเกิดเซลล์มะเร็งได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเซลล์เม็ดเลือดขาว มะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมาก จึงคาดการณ์ว่าการดื่มชาหรือว่าสารสกัดจากโรสแมรี่มันจะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้นั่นเอง แต่ก็มีข้อควรระวังนะ ถ้าใช้มากเกินไปก็อาจจะทำให้ผิวหนังแพ้เกิดผื่นแดง หรือว่ากระทบกับยาบางชนิดได้ สตรีมีครรภ์หรือว่าคนมีโรคประจำตัวปรึกษาหมอก่อนที่จะใช้